หนุ่มหล่อข้างกายสาวใช้ในละคร เปิด 7 สาวใช้ในละครแต่นอกจอนั้นเลิศมาก ชีวิตดีดี มีหนุ่มข้างกายหล่อระดับพระเอก จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย คนที่ 7 มินรัตวัน แม้ในจอจะเป็นสาวรับใช้ แต่นอกจอบอกได้เลยว่าโปรไฟล์เลิศสุดแซ่บ เธอคือสาวสายฝอสาวมั่นตัวจริง ถึงจะได้รับบทเป็นสาวใช้อยู่ตลอด แต่ว่าความแซ่บของมิน ผู้เคยโด่งดังจากบทสาวใช้ย้อนกลับไปเมื่อ 11 ปีก่อน เธอเป็นเจ้าของฉายาละม่อมไข่ตุ้ม ที่โด่งดังมาจากละครเรื่องทองเนื้อเก้า แต่ล่าสุดสร้างเซอร์ไพรส์เปิดตัวกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ แถมยังพ่วงมาด้วยข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องอ่อนๆห้องกระโชว์ผลอัลตราซาวด์ baby ตัวน้อย ขึ้นแทนเป็นคุณแม่ป้ายแดงอย่างเป็นทางการ คนที่ 6 รุ้งราวรรณสาวเก่งมากความสามารถ นอกจากงานในวงการแล้วที่ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงในฝันของคนเขียนบท และในปัจจุบันตอนนี้เธอก็ยังมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มหล่ออย่างอีทอิสระพงษ์ทำให้คอมเมนต์ไปในทางทิศเดียวกัน จากคู่จิ้นในซิทคอมสู่คู่จริงหรือเปล่านะ เพราะความเคมีเคใจที่เข้าขากันมาก แม้ว่าจะยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่บอกได้เลยว่าเพียงแค่นี้ก็ทำเอาแฟนคลับนั้นฟินกันกระจายแล้ว คนที่ 5 จ๊ะจ๋าแดนดาว เจ้าของบทอึ่งสาวรับใช้ ออกมาเพียงแค่ไม่กี่ตอนก็สร้างความฮือฮาไม่น้อย แถมนอกจอตัวจริงของเธอนั้นบอกได้เลยว่าทั้งสวยทั้งแซ่บ แถมสถานะหัวใจของเธอไม่ว่างแล้ว มีหนุ่มข้างกายทั้งหล่อแล้วก็ยังทำงานเบื้องหลังอีกด้วย แม้ว่าจะไม่ได้ลงรูปออกสื่อเท่าไหร่ แต่รับรองได้เลยว่าเบื้องหลังหวานแน่นอน คนที่ 4 ปุ๊กกี้ปวีนุชสาวใช้ในจอมากความสามารถ เรียกได้ว่าเธอเป็นนักแสดงที่มีความตลกเป็นธรรมชาติ จะรับบทบาทไหนเธอก็ตีบทแตกได้ตลอด และชีวิตนอกจอของปุ๊กกี้ก็ขึ้นแทนคุณแม่ลูกสองแล้ว มีสามีอย่างหนุ่มก๊อฟที่เป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆ ดูแล take care คุณภรรยาสุดๆ จนหลายคนนั้นอิจฉาในวาสนาของแม่ปุ๊กกี้จริงๆ คนที่ 3 แอมแปร์สุธาทิพย์สาวหมวยอินเตอร์ หรือแป๋วสาวใช้แม่ครัวคนใหม่ แม้ว่าในจอเธอจะเป็นเจ้าของบทบาทที่ได้แสดงบ่อยๆนั่นก็คือสาวใช้ แต่บอกได้เลยว่าหลังจอเธอเป็นสาวหมวยอินเตอร์มาก และดูเหมือนว่าสถานะหัวใจของเธอนั้นจะไม่ว่าง มีหนุ่มหล่อข้างกายอยู่แล้ว คนที่ 2 นุ่นรมิดา เจ้าของบทบ่าวแย้ม เรียกได้ว่าเป็นผู้ชนะตัวจริง เพราะเธอนั้นเป็นผู้กุมหัวใจของพระเอกหนุ่มอย่างหลุยส์สกอต แม้ว่าจะต้องฝ่าคำครหาว่าไม่เหมาะสม แต่ทั้งคู่ก็จับมือกัน แถมยัง plan เอาไว้ว่าตั้งเป้าจะพักงานในวงการบันเทิง เพื่อเตรียมมี baby น้อยในปีนี้อีกด้วย คนที่ 1 โอปอลปณิสรา สาวใช้ในละครตัวจี๊ดแย่งซีนบทนางเอก ถึงในจอภาพจำของโอปอลจะเป็นสาวใช้ ซึ่งตรงกันข้ามกับชีวิตจริงของเธอที่เป็น working woman ตัวจริง ทำงานธุรกิจมากหน้าหลายตา แถมยังเป็นผู้ชนะหัวใจของหมอโอ๊คคุณหมอสุดหล่อจะสร้างครอบครัวมีน้องอลีนาลันเข้ามาเติมเต็ม เรียกได้ว่าตัวแม่ยังไงก็คือตัวแม่